สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมกับพี่วรลบนะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับเป็นที่ดินแบ่งขายในเนื้อที่สิบไร่ครับ
มาพร้อมสายฝนเลยนะครับ
ครับผมถ้ามาอำเภอบ้านไร่นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับพี่วรลบถ้ามาอำเภอบ้านไร่เนี่ยฝนต้องตก
ถ้าฝนไม่ตกไม่ถ่ายทำด้วยนะ
<laughs> ถือว่ามาไม่ถึงถือว่าของแท้นะครับ
อยากให้เห็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติของบ้านไร่ด้วยครับ
รีวิวต้องติดติดขัดขัดใช่ไหมครับ
ใช่ไม่งั้นไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พวกเราครับอันนั้นของปลอมนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยวิวเขานะครับในเรื่องของทางนะครับเดินทางเนี่ยสะดวกมากแล้วก็ไม่ไกลจากตัวตลาดบ้านไร่ครับพี่วรลบ
แล้วเนื้อที่กำลังเหมาะเลยครับน้องต่อศักดิ์
เนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่วรลบ
สิบไร่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมกับพี่วรลบเราอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับจะเป็นถนนลาดยางก็จะเป็นเส้นผาทั่งป่าอูใช่ไหมครับพี่วรลบ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ซึ่งตลอดแนวความยาวบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับ
อือฮึ
ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับที่ติดกับแปลงของเราเนี่ยโดยสภาพของแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นป่ามันนะครับ
ใช่ครับ
ตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่สองร้อยเมตรแล้วก็จะมองเห็นวิวเขาครับพี่วรลบ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับผมจะยึดเป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับตลอดแนวความยาวอยู่ที่แปดสิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าของเราเนี่ยเป็นมันนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้าวโพดนะครับฝั่งมันเนี่ยของเราย้ำกันอีกสักครั้ง
ของเราเนี่ยจะสูงกว่านะครับ ลักษณะเป็นเนินหลังเต่าขึ้นไปครับ
ตลอดแนวความยาวนะครับพี่วรบทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับอยู่ที่สองร้อยเมตรครับพี่วรบอย่างที่พี่วรบบอกกับท่านผู้ชมไปว่าที่เนี่ยไม่ต่ำจากถนนนะครับ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมดูได้นะครับว่าบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยไม่ต่ำจากถนนเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็นเนินหลังเต่านะฮะ พี่วรบครับนี่วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลห้วยแห้ง
ใช่ครับ
อำเภอบ้านไร่
ใช่ครับ
จังหวัดอุทัยธานีครับ แล้วเราก็พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแบ่งขายในเนื้อที่สิบไร่นะครับในราคาไร่ละ สามแสน บาท
ครับผม
ที่ดินเนี่ยนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
อือฮึ
ที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับแล้วก็จะห่างจากหมู่บ้านหลังสุดท้ายนะครับตรงเนี้ยนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับสี่ร้อยเมตร
ครับ
ห่างจากถนนเส้นนะครับพี่วรบก็จะเป็นเส้นอำเภอบ้านไร่ลานสักนะครับเลี้ยวเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าเนื่องจากตอนนี้โดยสภาพเนี่ยมันปิดนะครับแต่จริงซึ่งจริงๆแล้วทางด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยเราจะมองเห็นวิวเขาอะไรนะครับพี่วรบ
วิวเขาลาวเทียนครับน้องต่อศักดิ์
ซึ่งตอนนี้ขาวไปหมดเลยนะครับ
<chuckles> มองไม่เห็นอะไรเลย
เนื่องจากวันนี้สภาพปิดฝนตกนะครับแต่เราก็ยังทำงานนะครับ
ครับ ครับ
กลัวฟ้าผ่าไหม
ไม่กลัวครับ ไม่ได้สาบานกับใคร
มีสาบานไหม
ไม่มี ไม่มี
จริงไหมเนี่ย
จริง ๆ ไม่ใช่น้องต่อ
กะ กลางแจ้งเฮ้ยผมก็ไม่มีพี่ผมผมผมครอบครัวนี่อันดับหนึ่ง
เหรอฮะ
นะครับผม สำหรับ
คุยกันหรือยัง คุยกันหรือยัง
ก็ดีกันแล้ว
โอเค
เอ้ยอันนี้ออกกล้องนะเนี่ย
<chuckles>
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะครับเอาไปเรื่องของแป้งที่ดินนะครับจะห่างจากศูนย์พอว่าโอไปไม่เป็นเลยศูนย์ทอศูนย์ทอผ้าโอท็อปนะครับตรงเนี้ยเนี่ยครับไม่ไกลแล้วก็จะเป็นวิทยาลัยอ่าวัดผาทั่งแล้วก็วิทยาลัยชุมชนสามกิโลเมตรครับ
อ่า แล้วก็วัดผาทั่ง อ่าฮะ ครับผม
ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งตรงนั้นโอพี่ลบหา
<chuckles>
ซึ่งตรงนั้นนะครับจะรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการของอำเภอบ้านไร่
ต่อ ครับ
ห้ากิโลเท่านั้นครับ
ครับ
ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีแปดสิบกิโลครับแล้วก็ห่างจากกรุงเทพสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้น สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเป็นที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับที่ดินไม่ต่ำจากถนนลักษณะของดินครับพี่วรบ
เป็นดินร่วนปนทรายครับน้องต่อศักดิ์
ดินแบบนี้ทำการเพาะปลูกถือว่าใช้ได้ไหมครับพี่วรบครับ
ปลูกทุเรียนได้ครับ แล้วก็ทำสวนผลไม้ได้ดีเลยครับ
ขอบคุณครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับ
ได้เลยครับ
วันนี้นะท่านผู้ชมต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของสภาพอากาศแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นวิวเขาสวยเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมกับพี่วรบเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
จะไปรีวิวแปลงถัดไป
อ่ะ ไม่ไปแล้วพี่วันนี้กลับบ้านแล้วครับผมเอาไว้พบกันครั้งหน้าต่อไปครับท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ
ผมมาลบสวัสดีครับ